เปิดเซ็ตภาพโบว์ เมลดา กับชุดแดงทะลวงใจ บอกเลยมันจึ้งมาก ปล่อยออกมาไม่หยุดสำหรับลุคสุดสวยของนางเอกสาวโบว์ เมลดา ในการเดินทางไปร่วมชมแฟชั่นแบรนด์หรูของโดเซ่แอนด์กาบาน่าที่มิลานแฟชั่นวีคประเทศอิตาลี ล่าสุดกับชุดเดรสสีแดง บาดลึกสะท้านใจที่จึ้งและต๊าชสุดๆ งานนี้ยอดไลค์ถล่มทลายเช่นเคย แถมยังมีพี่สาวร่วมช่องอย่างแต้วณฐพร มาชมว่าลุคนี้เหมือนวอนยอง ไอดอลสาวคนดังแห่งวงไอฟ์มากๆ